สวัสดีครับ FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาคัดลูกนกเข้ากรงรวมเนาะครับเนาะ สิได้เอาเข้ากรงรวมใหญ่เนาะพี่น้อง จักตัวไว้นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวครับผม ได้ไว้กรงรวมใหญ่ไว้เนาะครับเนาะ อยู่ในนี้ก็แออัดแล้วครับผม มีเด็กน้อยเกิดใหม่ครับ สองตัว ซีต้าครับผม ลูกซีต้าครับ ออโต้นะครับเนาะ ซีต้าครับ ลูกสาวออโต้ครับผม มาคู่เลยพี่น้อง มาคู่ครับ คอกนี้ได้สองตัวครับ เดี๋ยวมาใส่ปลอกขากันนะครับเนาะ นี่ กับลูกสาวออโต้ครับ ชุดนี่ สองครับผม ไปนำแม่ก่อน พาเลาะเนาะพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็ซีต้าออโต้คือเก่าครับผม กำลังฟักไข่สองใบครับ ครับผม คอกนี้ก็สองนะครับเนาะ เป็นคอกพี่ คอกเมื่อกี้นะครับเนาะ ซีต้าออโต้ครับผม เป็นชุดพี่คอกเมื่อกี้นี้นะครับ ชุดพี่แล้วก็มาชุดสามชุด ชุดน้องอีกครับผม มาสองครับคอกนี้ ชึบ มาสองตัว คอกนี้ได้บาดนี่ ปูดินกับโฟโต้ครับผม ได้ตัวเดียวพี่น้องนี่ ได้ตัวเดียว ได้ลูกโทนครับ ปูดินลูกบวกลูกสาวโฟโต้ครับตัวนี้ รุ่นทดลองนะครับ อันนี้กับปูดินคือกัน กำลังฟักไข่อยู่พี่น้อง สองใบบ่ ก็ใส่ได้ 4-5 มื้อแล้วนะครับเนาะ โฉมหน้าไข่ครับผม เอา อีกบ่โดนหรอกพี่น้อง อีกไม่โดนก็ออกครับ นี่กับปูดินคือกันครับ ปูดินได้สามคอกแล้วนะครับเนาะ ครับ สำหรับนกชุดเมื่อกี้ก็สิได้เอาเข้ากรงรวมนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้นำเข้ากรงรวมไว้จักหน่อย โอ้ คู่นี้เข้าคู่กันแล้วพี่น้องนี่ เอาไว้โดนแล้วจนอยากไข่แล้ว <laughs> เข้าคู่กันเรียบร้อยครับผมนี่ ตัวผู้กับตัวเมียครับ มีแต่สิไข่เด้อพี่น้องหั่น เอาครับ มาเอานกเข้ากรงรวมกันเนาะครับ บัดนี้ครับผม สำหรับเทิงนี้ก็เป็นนกแยกออกมาชำไว้เนาะครับเนาะ เอามาสามตัวครับผม ตัวนี้อาการอาจจะเป็นตัวเมียเนาะครับเนาะ <laughs> เห็นเขาห้างแมบ โอ้ย ว่าสิได้เล่นพี่น้องตัวนี้ เป็นตัวเมียพร้อม อยากผสมแล้วครับนี่ เบิ่งท่า รุ่นนี้บ่ได้ตรวจเพศนะครับ เอาขึ้นฟางไว้ แต่ว่าตัวนี้จดคู่แล้วครับ เนี่ย ครับ จดคู่แล้ว ครับพี่น้อง อันนี้ครับ ปูดินครับ กับลูกสาวโฟโต้ครับผม ได้สามชุดแล้วครับผม ชุดทดลองนะครับเนาะ มือปืนก็มาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นไข่โฟโต้ครับ นี่ฟักแล้ว อันนี้ก็ยังพันไข่มือปืนครับผม นี่นะครับ โฟโต้ก็อยู่ในนี้นะครับ อยู่กับตัวเมียครับผม ตัวเมียเป็นลูกหำน้อยครับผม ได้สามสี่ชุดแล้วครับรุ่น ครับ อันนี้ก็เป็นออโต้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิได้เอาออกไปเล่นนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเพชรอุดรเข้ามาผสมแทน แล้วก็สิเอาออโต้ออกไปเล่นจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นลูกออโต้พี่น้อง เก็บไว้คู่หนึ่งครับผม ยังบ่ทันตรวจเพศเนาะครับเนาะ เอาไว้เป็นคู่เลย ในสายตา เบิ่งบ่ออกดอกพี่น้อง สายตานี่ <laughs> ครับ เอารอฟังกัน ครับผม คอกนี้เป็นซีตาเนาะครับเนาะ ไข่มาแล้วใบหนึ่งครับผม โอ้ ซีตาเลี้ยงสามคอกสี่คอกแล้วครับ ซีตาบวกกับลูกสาวออโต้ครับผม สายวิ่งครับนี่ สายวิ่งซีตานี่ครับผม ใส่กับลูกสาวออโต้ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เป็นรุ่นทดลอง จวดบ่พี่น้อง เอาครับ รอผลงานต่อไปพี่น้อง เอาพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เอาตัวที่ตรวจเลือดแล้วครับผม รู้เพศรู้หยังแล้วก็สิได้เอาเข้ากรงรวมไว้เนาะครับเนาะ ก็มีเหลืออยู่สี่ตัวครับพี่น้องที่บ่ทันตรวจเพศครับ ก็สิได้ส่งไปตรวจอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้ลูกนกชุดนั้นออกมาได้ก่อนจักหน่อยก่อน ส่งไปพร้อมกันเนาะครับเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง บาดนี้ผมก็สิได้คัดตัวเมียออกไปขังไว้ ตัวที่ตรวจเพศ เอาไปใส่กรงรวมใหญ่ครับผม เอาพี่น้องขออนุญาตเด้อครับบาดนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ